ต้อง
ไม่รู้เลย
ดัสเทลยูนิคอร์น
ไม่ใช่
จะได้หรอกจ้า
โอริโนเทิร์น
สตี
เอ๊ะ
ด้วย
อีกแล้ว
เอฟเพนกวินก่อน
โซด้วยโซด้วย
โอ้ยังเหลือไอ้สัตว์โดนแน่เขาเล็กออกมา
แล้วก็เสิร์ช แล้วก็จั่ว
มือเยอะนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะเพนกวินยังไงล่ะดูนี่เพนกวินเต็มเลย
เอ๋ โดนเพนกวินลุม ช่วยด้วย
เฮ้ย
ทิกเกอร์ทุกใบมันก็รู้
จออเดอร์อีกแล้ว
โอ้ลูกมึงเลยเท่าไหร่
เฮ้ยไม่มี
ดอทิกเกอร์
มีแต่ไม่ใช้
ตัดเลย
20,000 20,000 53อยู่41ใช่ไหมสองได้จัดมา
วิชา
ทิ้งไปนี่ ไป
ลิงก์แจกลิงก์
เอาเรื่องก่อน
เรียกโทเค็น
เปิด
ไอ้สัตว์ คุยเถอะ
กันกับ
มาก่อนเลย
สกิลบวก15,000
มาก่อนเลย
ก็ใส่จั่ว
เจอคนโดนบอกว่า
ไม่เคยไป
โดนแล้วอ่ะ
ก็คือ
แซกโจมันหลบไปนี่ได้ด้วยนี่หว่า
เดี๋ยวเกม
หลบดี
ได้ใหม่
เริ่มก่อนจัว
มือเยอะจังครับได้ดอกกี่ที
ทีเดียว โอ้ยทุเรศ สองได้
เปิดเช็ค เช็คเช็ค ที่แวนการ์ดไม่เรียก วันหนึ่งบวก6,000
9อะไรที่เกินแล้ว
ขอชาร์จ
โซชาร์จ
โอ้โห
คอโซน
เฮ้ย นี่เป็นคอมโบคอมบ้าเหรอ ไม่เหมือนกันบวกหมื่น
เอ๊ะ
ฮ่าฮ่า ขอโทษทีนะ
ผ่านเลย ไม่เข้าเลย
แล้วท่านจะ
ได้เลยโคตรเวอร์
ทิ้งไม่นี้
กูน่าจะใกล้
ลากมาแปะได้โทเค็นตัวหนึ่ง
ขอดูความโค้งของ
ยกหัว
อืม
ไม่ดูหน้าด้วย
เข้าบัส
มันเป็นดูหน้า
ใช่ไหม
คุณไม่มันต้องลงว่ะ
นี่ข้อ
ไอ้เหี้ยจริง
โซชาร์จ2
ไอ้ที่มึงทิ้งลิงก์เลย
ระเบิดตัวเอง
ไอ้สัตว์หมายถึงลูกหน้า
เอออ๋อ
แปด
ได้เลย
เรื่องหนึ่งก็ไม่มี
เอาเรื่องวะเก่งมาก
ระเบิดตัวเองโซบาร์
ไม่เชนไปเลย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
กู
ลืมเลย
15,000ตี Vanguard
ได้อีกใบ
อะไร
บอร์ดต้องเต็มไหมเหรอ
เออ
แค่สามใบครับผม
เชนได้
กูเปิดเปรียบตาการมึง
เชนได้
อย่างนี้แต่ว่าไม่
ตัด
ได้เออ
การด้วยเรนาร์ด
ใช่
บ้านะ
ไม่สอนไหมสอน
ตัวนี้ตีบวก
แต่เสียครับผมจบ
2,000 ต่อจำนวนออเดอร์บวก 6,000
คุณ เอ็น ลบ20 มา
เอ็น20
ข้ามไปเลย
ไม่ใช่ว่าเอ็นยิ่งน้อยยิ่งเก่ง
เป็น 19
ใช่ไง
เออ
อย่างนี้แหละ
ก็ลบ
เอ็น
ยี่ 19
20
ลบ 20เฮียลบ 20 เก่งละเด็กน้อยเกิน
เลยเหรอ ได้เลย
เก็บไว้ก่อนแล้วกันความหนึ่ง
ต้องโนการละ
3,500
คิวทิกเกอร์บวกหนึ่งให้
เออ โย
โอ้
แวนการ์ด
ตัวหนึ่งด้วย
อันนี้ไม่สน
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไม่ต่างกันไรอยู่ดี
เออ
ช่าง
หนึ่ง
ไอ้คิวเดียวกูไม่เอาก็ได้
ตี Vanguard อยู่ดี คาตาบานหนึ่ง
เก่ง
บอก
อ๋อมันลงแล้วไม่ว่า
ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเพนกวินนะ
ยังไงก็เจอก็เจอคิว
เรียกชาโดว์นี่
คิวเดียวไม่เอาก็ได้
เวลหนึ่งโหดเกินลบอยู่ดีอะ
ตัวเองบวก 5,000
โซบ้าหนึ่ง
แล้วก็เอฟเฟกต์
เออ
เอาออกมาแล้วก็ทับ
เพนกวิน ไม่เจอแล้ว
เกะกะ ว่า
ตัดไหม
ถึงไว้ให้
ผ่านเถอะ
แต่ต้องเชนมามันก็อย่างน้อยก็กดบอร์ดได้ถ้ากูไม่
มันหมด
แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้
เคยเวลสอง
เก่งทั้งคนเปล่า
ได้โทเค็นอีกใบ
ไม่ขึ้นหรอ
สั่งมาดีวะสั่งมาดีวะตอนหรือแย่
ไม่รู้อะ
โนการ์ด
ถ้ามึงตีจนขึ้นก็ขึ้นแต่ไม่น่าว่า
no guard เลยเหรอ่ะ
แย่
มัน
เข้ามาเลย
โอเวอร์แล้ว
ก็เกมที่แล้วไม่ใช่เกมแล้วเธอที่แล้วคนสามมังกร
เข้าไปเลย
กูเรียง
แต่กูไม่คิดกูจะ
ดาเมจ
ใช่ใช่จริงๆควรจะสามไม่มัน
ขึ้นเร็ว
เอออีกหมื่นนึง
ไม่รู้แต่กูไม่อยากแก้ความหักด้วย
แวนการ์ด
เอาหลังมา
ดูทูไทยอ่ะไม่คุ้มอะ
ไม่แต่ว่า
ลาก
มันคุ้มนะเพราะว่าอย่างน้อยบอร์ดเพิ่มประมาณประมาณห้าหกก็พอ
คงทำอะไรไม่ได้ 15,000 ตีเรีย 30,000ตีเรีย
กันนะ
ไม่
เวอร์
โนการ์ด
3 8 3 8 3 8ทั้ง
แต่กูไม่รู้อยู่ดี
ผ่านเลย
คู่
ว่าบอร์ดกูจะครบไหมเมื่อกี้มือไม่เฮี้ยมาก
มันแรงวะเฮีย
เอาฟอนมา
อ๋อเออ
อิคิ
ตัดไป
กูเพิ่งจั่วตัวพิจารณา
คาเซ่
ไปแรงแน่นอน
เวเข้าเทิร์น
โคโซน่าไลท์
อืม
มันไม่มีอะไรครับ เอฟเฟกต์
ไม่ค่อย
ฟูคอมโบ
เฮ้ย
ไปไม่หมดบอกเลยผ่านสามใบอ่ะ
เออขึ้นละ แล้วมันยังไม่ได้สามมังกรด้วย
แวนการ์ดเซฟ
เอากลับมาให้เลย
เออไปเล่นละ
มาจูรี่ เข้าโซ่
ตัวหนึ่งด้วย
ตัวหนึ่ง
เออ
โซซัส
ตัวทิกเกอร์อีกแล้ว
แต่ไม่ใช่
ตัวเองบวก
โอเวอร์ทิกเกอร์แน่นอนตัวทิกเกอร์
วันนี้รอด
33,000นะ
33,000แวนการ์ด
31 5 5 3
ไปเลย เดินเลย
ตาย
รับเอา trigger ก่อนไหม
แล้วตายไปเลยน้ำต้น
เลย ยัง
33,000
ตู้นี้กูประกันอยู่
แวนการ์ด
28,000
เท่าไหร่
สองเอ้ยสองสามอันนี้สามสาม
38,000
แวนการ์ดเทคข้างหลัง
สามสาม ผ่านเลย
สี่มาจูรี่เข้าโซ่
เป็นพีจีมันลงมาแล้วว่ะ
มีการให้โซ่หนึ่งใบขึ้นมือ
ซื้อดิ
คิดเข้า เทคข้างหน้าเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
ใช่ไหม
โซชาร์จสอง
วิ่งลงหลัง
ตัวเดียว
วิ่งลงหลังได้
บวกหนึ่งด้วย
กูจบแล้วครบกูชนะกูดี
เออใช่แล้วความหนึ่งก่อนเลยกู
พอดี
ตรงนี้
เอโซ2ใบ
มียับ
มาเลยเหรอ
ไอ้ยา
เขียนหนึ่ง
ยันนี่
บวก2,000
พลัง 41,000 แวนการ์ด
เจอหนึ่ง
อ้าวโดน
ถ้าเมเช็ค
สวย
บวก10,000นะ
โอ้
ไม่นะ
โรอะ
ค่าคุ้มครอง
แวนการ์ดเทคข้างหลังเหมือนเดิม เคาน์เตอร์บาร์
สาม สี่ดีกว่า
ตอนนี้เข้าโซ
เอาเลย
โอเค
อีกการ์ดในโซนหนึ่งใบขึ้นมือ
ตีสวิงได้
ตอนนี้
เลี้ยงเขาหน่อย
บูท จากข้างหน้าจูเลียนเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
คิดนะว่ามันไม่ใช่ขี้เว้ย
โซชาร์จสอง
ตัวเกียร์
โอเคโซอีกใบหนึ่งด้วย
ไว้ปอด
ชาร์จดีกว่า
อ่า
โซ
หยิบมาโซเลียนมาจากโซ
แวนหนึ่งเมสอง
รับต่อ
โอเค
คิดอยู่
41,000แวนการ์ด
ห้า หกเจ็ด
อันนี้ก็
ผมยืน 23,000ใช้กา 20,000
โซบาสองของทิกเกอร์โซบาสองของทิกเกอร์บวก เอฟเฟกต์แวนความหนึ่งโซบา
โซ สี่
โอ้ โหโห
นี่แหละพลังที่แท้จริงของอิคิคาเซ
อีกขี้ค่าบ้านแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยตาหน้าแล้วอย่างนั้นเหรอ
เอาตัวหน้ามานะ
โอ้โอ
แวนการ์ดเอฟเฟกต์มาโจรี่อย่างนี้เข้าโซ่
20,000นี่หมื่นแยกนี่ชี้ไว้ฝั่งนี้
ตัวหนึ่ง
ไว้ฝั่งนี้เลย
โซซัสหนึ่ง
ตี
อยู่ที่ป่า
33,000
33 แวนการ์ด
ข้างนี้
25,000
ทิ้งมือก่อนทิ้งสอง
เออ
กาด
ข้างหลังแวนบวก5,000ด้วย
เป็นยัดล่าง
ไม่ใช่โอเวอร์ตายหมดอะ
สตีฟ
ตีแวนการ์ด
เฮ้ยเอาเรื่อง
36แวนการ์ด เอฟเฟกต์บลูสโซบัส5
40,000
อ๋อ
ไม่เอาจิโร่คอเหรอ
หักเลยเกมไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
3,500 เออ
เกสี่วันไหล
ไม่ 3,500 36,000
ว้าว
หนึ่ง
เหี้ยเขินเลยว่ะ
ตัวนี้จะเป็น 33 33 ถูกป่ะ
กูลงไม่สูทั้งเกมเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่
23
เหี้ยนานเกิน
อยาก เลยเว้ย
กูลงไม่สูทั้งเกมเลยมั้ง
โอ้ ไม่กอด
โอ้โห
เดี๋ยวไม่
นี่แหละชะตากรรมของนาย
สมคนละ แล้วมันแบบคุณเบล
โนกาด
โฟเช็ค
เมื่อไหร่โดนตีบอด
เก็ตคริติคอลทิกเกอร์
โอ้โห
เรียบร้อย
ไม่ต้องลุ้น
จูเลียน
เดี๋ยวไล่บอร์ดกูไป
เซคันเช็ค ฮิวทิกเกอร์
โอ้โห
เอาฝั่งที่มาโจดี้ฮิวหนึ่ง
เอาเรื่อง ไม่พูดเลยไปรอด
ได้ไหมเช็ค
ขอหนึ่งฮิว
สองสอง
หนึ่งโอเวอร์
หนึ่งฮิวเน้นๆเฮ้ย
บวกแวนการ์ด
บาเอ้ย
สูสีสุด
มึงก็บอกไอ้ที่
จูเลียนโจมตีที่แวนการ์ด
กู ไม่ขึ้นเลยอะไร
เท่าไหร่เนี่ย
43,000
25,000เท่าเดิมป่ะ
ใช่แล้ว15,000
43,000 แวนการ์ด
นี่ 43เนี่ย
บ้าเอ้ย
พอดีด้วยนะไม่อยาก เนี่ยท็อปเด็กเปอร์โซน่าเห็นไหม
เข้ามาเลยครับ
สาม
โอ้ไม่ใช่แต่ก็โอเคอยู่
เฮ้อ เฮ้อ
มีแต่ท็อปไอ้เหี้ยไม่มี
เอ้ย
เออ กูไม่ยอมสั่งอ้าวโทษ
สบัสสอง
เอาเลย
ห้า
โอ้ย
ความหนึ่ง
ความชุบมันแรงกว่าด้วยว่ะ
ใช่แล้ว ชุบหุ่นกระป๋องของเราขึ้นมา
โดน
ทรมานดีวะ
ลงไม่ได้ใบ
เฮ้ย
ต้องเหลือมือไว้ทิ้งอยู่ดีนะ
เนี่ย
ก็ใช่
คอปมันทิ้งเร็ว
เอาละ
ความเป็นไปได้นับล้าน จูจู 15
8 ใบ ได้
ไอ้เหี้ย
8,000เท่ากัน โอเค
12
ตัวนี้ตีบวก 2,000 ตามออเดอร์ ก็เป็นบวก 8,000
ความเหี้ยคือยังตีได้
21,000 Vanguard
ยังตีไม่ครบ
ไอ้ชิบหาย
กัดด้วย heal trigger
ตีเธอสองตัวมาก
ไอ้บนมือมันคือเหี้ยอะไรวะ
นี้ตีมี order zone 2 ใบบวก10,000
ไม่
อ่า
เป็น 35,000
สามใบ
ตีสเกต3ด้วยนะ
คอน
เหี้ย
โนการ์ด
ลงบนไม่ได้เหรอวะโอ้เปลี่ยนสองใบ
สอง
เลกิสตี counter blast หนึ่ง
บวกหนึ่งแล้วเว้ยเวล3จะตาย
ทิ้งมือหนึ่งใบ เดี๋ยวทำไมโทเค็
ไอ้สัส
ตายหายแล้ว
นมันอยู่นี่
สี่
เชี่ย
เรียกโทเค็นได้2ตัวนะ
ตาย
ตีโคตรแรง
เปลี่ยนเข้าไปก็พอไอ้สัส
ง่าย
เชี่ยหรือว่าแล้วกูก็แพ้เพราะว่าแบบอยู่ก็เข้ามา
แล้วก็ตัวเองบวก 10,000 เอฟเฟกต์ตัวนี้
โอ้โหไอ้สัส
โดน retire เรียกโทเค็นอีกตัวหนึ่ง
ทั้งกองเลยทั้งแบบใบเดียว
แล้วก็เอฟเฟกต์ใบนี้โทเค็นใบใหม่ได้บวก 5,000
เก็บไอ้เหี้ย มันไม่เล่นละ
แข่งยังไงอ่ะกล้องหมดเลย
perfect guard เลยไม่อยากเสี่ยง
โอ้กูพร้อมจะสาดใส่หน้าคุณ
ไม่เสี่ยงหน่อยอะ
ไม่เสี่ยง
ไม่ต้องพร้อมหรอกไม่พร้อมก็ชนะได้
over trigger ดิ
ไหนอ่ะ
เหี้ยโดนเหลือสองใบอะทุเรศ
หน้าตาไม่เหมือนเลย หน้าตาไม่เหมือน over trigger เลย
หน้าตาเหมือนเพนกวิน2ตัว
โดนฝูงเพนกวิน
ทำไมมันต้องเนื้อคุณด้วยวะ
โอเค
เอาเรื่องสุดเยี่ยมเยี่ยม
40,000
มันออกตัวที่กูอะไรวะ
โยกไว้
สุดยอด
กาสามหมื่น
ลงทิ้งเปิดลงทิ้งเปิดท็อปใช่ป่ะแล้วก็ขุดตามเวลอะ
นี่35,000
แล้วก็ตอนตีทวินนะแบบทิ้งมือแล้วทวินได้เลย
กาดด้วย over trigger
อย่างนี้นี่เอง
เอามือเก็บมาท็อปได้
แบน
ผ่านแล้ว
final turn
ของจริง
ไม่เห็นว่ามือกูเยอะแค่ไหน
ใช่หรือเปล่า
อิคิคาเซ
เก่า
persona อะไร
ไม่เห็นยากเลย
แต่ตากูลองเปลี่ยนเด็กแล้ว
มันที่สี่หรอ
รู้สึกว่ามัน
แปด
เซ็งกว่าเอาเลยเอาเลย เพราะมันเกิน
โจมตีที่ Vanguard
ใช่ป่วยเกินไม่เล่นอย่างนี้
มาจอรี่ติด
มึงอะ
จนหนึ่ง
ไม่
soul charge
เล่นเพื่อความซิม
บวกหมื่น
ไม่ยากหน่อย
กูเล่นลูเซีย
ง่าย
โนเอลกับแฟนเบื่อวะ
คือ
ต้องเปลี่ยนบ้าง
33,000
มัน2ใบมันก็กาดไม่พอนะ
ๆเออ
มัน
โอเวอร์ตรงนี้
โอ้แล้วอ่ะ
เสถียรไป
ไม่ใช่
แตก
ไม่หนุกต้องเล่นแบบ
ต้องเล่น
เจ๋ง
ใช่เลย
100 ล้าน
เฮ้ย
แพ้
เท่าไหร่สอง
เฮ้ย
ไอ้สอง
ท่านจั่ว
จั่ว
เกมนี้เอาเรื่องจัดอยู่ไม่ได้
ทิ้งมือ
เดี๋ยวนะ
เรือ
ตอนแรกเมื่อกี้กูชนะพลังอยู่อ่ะ
ไลท์
ตาย
ใช่เหรอ
แง่
อะไรออกมาเชียร์หน้า 500
ใช่
เตะเพนกวินก่อน
เชียร์ชื่อ
ตอนนี้
มีขึ้นมือ
หลังแล้วอ่ะ
ไม่อยู่ละ ตอนนี้ไม่ใช่
แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้เสิร์ช
มันย้ายแล้ว ย้ายออกเพิ่งย้ายแล้วเพิ่งกลับมา
โลกทั้ง2ใบ
ตายไม่โฟ
ลงเยอะจัง
เก็บเข้าไว้นี่
ผ่านเลย
ก็เถอะ
อยู่ในกูเรื่อง
สักครู่
กูแค่เจอ
ต้องซินบ้างว่ะซินลูน่า
อีเรียม
ลูน่าปาปามามา
กูโดนท็อปเด็กหมดอ่ะ
ไลท์สติ๊ก ไม่สติ๊ก
ลูน่านั่นเหรอ
แล้วมาโซชาร์จเอฟเฟกต์ไหม
เราคิดสภาพแบบลูน่าแล้วมีอยู่วันหนึ่งมันเป็นลูน่าแบบแล้วทำให้ไม่เปลี่ยน
เริ่มหลังจั่ว แวนการ์ด
นี่คือสไปมีโบสเลย
เริ่มกลัวตัว
เอาเลย
ได้เช็คคริติคอล
เดี๋ยวนะ
เรียกกลับบ้าน
ทิกเกอร์ทุกอย่างที่แวนการ์ด
โอ้ย
ว้าว
รีเฟรชดิเมื่อกี้กูทำอะไรทิกเกอร์ทิกเกอร์
เล่นจั่ว
แต่กูทิกได้เฮีย สาม
ชาร์จคีได้คีด้วยเหรอครับโหดมาก
เข้าแล้วโอเคไม่เข้า
ง่ายมากครับ
ทิ้ง
แม่ไอ้สัส
ปล่อย
ไลท์
เอาเลย
จะไลท์เป็น Shadow Army Token ตลอดเลย
อย่าเดี๋ยวตีไม่เข้า
สี่ก็เข้าแล้วแขนก็เข้าสี่ก็เข้าแล้ว
World Order
เหมือนแต่
เรียกโทเค็น
ที่เด็กก็มีจูจูมีแต่ว่าเด็กกูไม่ขึ้น
โว้
ตีเลย
ไม่ตีก็ชาร์จไม่ตี
แม่งก็สตรองอยู่นะไอ้
ขอได้ใหญ่
พลังแม่ง 12,000
แล้วมีหุ่นยนต์ทำมือแล้วไอ้สัส
เออคิดว่าจะไม่อยากเข้าชาร์จ
นี่ตีเอฟเฟกต์บวก 15,000
ไป
โนกา
เดี๋ยวเคลียร์ละ
กอทิกเกอร์แวนการ์ด
วะ
นี่ก็ระเบิดทิ้งตัวหนึ่ง
มันมีจูจูเฮียละไม่เป็นหรอผิดพลาด
อีซี่
เอาเส้นจั่วไพ่
มันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันผิดพลาด
ไอ้กี้อยู่วะ
ใจ
โอ้ว้าวสองเลยใช่ไหม
ไลท์รีชาร์จเอฟเฟกต์
อืม
ข่วย
จะเข้าโซนเลย
เนี่ยจูจู
โอ้ยโดนขี้เหมือนกันนะ
โอ้ย
ข่วย
ตัว
แวนการ์ดหมุนเดียวเท่านั้น
ผิดแวนตอน ไม่นาน
ต้องหนึ่งตัว
เอาเลย
ไม่เช็ค ไม่
damage check
ผ่าน
ถ้าเดินจั่ว โอเค
อืม
โอ้โห
ไม่เอาเรื่องกันนะ
ทิ้ง
จบตอนนี้อะไรไม่รู้รีเฟรชก่อน
มันขาด
ทำทุกอย่างรีเฟรชไปรีเฟรช
ร้อยล้าน
เอฟเฟกต์เลกิตนะ
เก่งว่ะไอ้สัส
รีเฟรชเอ็น
ลากไปนี้มาแปะได้
ร้อยล้าน
เอา
ตีพลัง
ที่เก่งเกินไปแล้วอ่ะคนนี้ไอ้สัส
ตีไม่ เข้าเดียวเข้า
Pay order โซบัสหนึ่ง
กาดไหม
มันเล่น EP แหละ
จั่วหนึ่ง
ไม่เหรอ
มันไม่ใช่
ไม่ก็
เสร็จแล้วใบนี้อยู่ในหลุมบอกว่าเห็นการ pay order
ไม่คนเยอะเหมือนกัน
counter blast หนึ่งได้
เกินมันจะเก่งขนาดนั้นเหรอมันจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ย้ายเข้า
หรือไม่ใช้ดี
เก่งว่ะ
ดูมือหน่อย
คนเราอ่ะ
เอ้ย
ไม่ใช้
โอเค
เพราะว่ามือผมเก่งเกินไป
เออ
โคตรโหด
เดี๋ยวกูเอาไอ้ที่นี่ออกมันอยู่ในคุก
เปิดตามบอล ไอ้โทษเอาตัวนี้ไป
นี่คอนะ
ขอท็อปเด็กหน่อย
โลกมืดมากชาร์จ2ใบ
ตัวไหนไม่มีเทคแล้ว
ระเบิดตัวเอง
มาถึงตัว
เป็นโทเค็นได้
มาดีทั้งตัว
ใช้เลย
แอคทีฟครับแอคทีฟ ตัวหน่อย
มีใบนี้อยู่
ตัวเยอะไม่มีนะไอ้สัส
เขาเริ่มมา
บวก 5,000 battle
โอ้ยโดนฮิว
ตีบวก 2,000 ตามออเดอร์
โอ้โห
เก่งมากเลย
ไปเลย
ไม่ได้คนเลย แต่กูกระจอกนะเพราะว่ามัน
ไป
ฮะแล้วทำไมนะ
15,000อ่ะ
โนกา
กูหักขึ้นมา
อยู่ที่แวนการ์ด
อ้าว
มึงรู้ไหมพี่พลเนี่ย
กูสาม
พี่พลมันดวงดี จะบอกว่ามือ ไม่พอพี่พลเล่นตอนที่มันยังไม่โดนแบน
ฮะ แค่นี้ก็หยุดแล้วแหละนะ
มันเหลือสองใบแล้ว
ชิ
แล้วก็เด็กกูโดนเลือกใส่
อย่างหรือเปล่าอย่างหรือเปล่า
ใบสองใบ กูโดนพี่พลตี
ความจุของ
ทีไม่รู้แล้วก็ตีซ้ำอีก6ที
เลกิสตี
นั่นแหละหมด
สกิล
แต่กูไม่ตายดิพี่พลมันกระจอกพี่พลมันกระจอก
ต้นบัสหนึ่งนะ ทิ้งมือหนึ่งใบ
ไอ้ที่ก็ตีได้ว่ะ
เรียกโทเค็น
1 2 3ที่กูลงสองตัวได้จะเข้ากัน
ตัวนี้บอกว่าโดนรีไทายเรียกโทเค็นได้ใบหนึ่ง
เรียก
แล้วก็เอฟเฟกต์นี้
ง่ายว่ะ
เรียก
บวก5,000 5,000
ไว้
แล้วก็เลกิสเองบวก5,000ด้วย
เฮ้ยจะไม่แค่เลย
โนกา
มา
หนึ่งได้
ไหนเลย
15,000
ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้
เออ 15,000เดินลงมา
เรียงอะไรวะเนี่ย
ตัวนี้หมื่น
เมื่อกี้บูสามกูจวดสองเหลือไปหนึ่งอยู่
สี่
ฮิว
ดาเมจ
20,000
ไม่
มันบวกพลังยังไง
กูโดนสี่ตาน่าจะหายอยู่
40,000 60,000
ตัวนี้ตี
สี่แน่นอนหกก็ไม่รู้
บวกอีก
อากาศต้องเกินสี่อ่ะ
6,000ตีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
คุณที่สองตา
6,000 19 13 19นะตีผิดนี้30,000เอง
39 วะ
โนกา
อืม
30,000
แม่งจะเป็นที่เหรอวะไอ้สัส
พันเลย
เฮ้ยขี้แตกด้วยจะบอกก่อน
สมก็เป็นเลกิส
เรียกมาเมื่อกี้
ของใหม่เร็วจริง
กูก็มีอยู่ของกูตาย
จั่วค่ะ
เอ้ย
จะไม่เก่งเลยว่ะได้สองทีแล้วเนี่ย
กูบอกแล้ว
เท่าไหร่
แค่มันโอเวอร์ทริกเกอร์ได้สองทีแบบ
มีมาเจอรี่เลย
โอ้ยเกยเรียงมาเรียงมา
ไลท์ บรูซ
โอ้ยไม่ว่างเลยได้ที
ต่างวะลืมเลย
แต่ไม่ไฟนอล
สามไอ้สัส
เอ้ยใส่ขี้แตกด้วย
เอออยู่สอง
ไม่เป็นไร
ไม่ ตัวกันอยู่ดี
อ้าว
เฮ้ยถ้าติดนี่มา
แต่มึงเรียงไม่ได้แต่
มีสีคาวาบานด้วย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เยอะไปเปล่า
นั่นน่ะดิ
ปวดหัวดิ
นั่นสิ
เออ
กระจอกมากพอ
เด็กกูขึ้นตะเกียบแล้วเว้ย
กูยังมีอีกก๊อกหนึ่ง ไม่ใช่เฮ้ย
แค่นี้พอไหมพอแหละ
ใครดูที่จะ
13,000 การ์ด
เนี่ยบอกเชียวตบอะไรนะ
ตกมาเห็นเล่นแล้วว่า
จะน่วมเอาอะ กัด
แต่กูก็แพ้นะแพ้ไอ้เหี้ย
จบแบทเทิล เข้าโซ
กูสามบอล
จู
เอาเรื่องอยู่
อันนั้นเร็วกว่ามึงอะ
ตีแวนการ์ด
ใครเร็วกูแพ้หมดกูแพ้
คาร์บาร์หนึ่ง บวก2,000
บวก8,000นะ
แพ้เหมือนกันไอ้เหี้ยควายเหี้ยมากูแพ้หมด
นี่อยู่แค่เห็น5,000 ต่อเรามี2ใบ
เอา
บอกแล้วใครเร็วใครเร็วกูแพ้กูแพ้หมด
แสดงอะไรเอาเลย
เรียกโซ
แต่ใครช้า
ได้2 ตัว
กูรู้เรื่องอยู่
กูไม่ใช้ได้อยู่
มันมาอีกแล้ว
เอาเลย
ตอนนี้ผมต้องโนกา
ดับเบิลมือ
บวก10,000ที่แวนการ์ด
เอ
รอดแล้วฉัน
เจอขอเข้าโซ
อันนี้ทำเด็ก
แวนการ์ด
เวลาจะโคตรหนักเลย
13,000 เท่านั้น
โอ
ไม่เสี่ยงแล้วกัน
้
ยังจั่วไม่เจอ
ก็เสี่ยงอยู่ดี
โอเวอร์
โอเวอร์
ได้เช็ค
บูแรง
คิติคอลทิกเกอร์ทุกอย่างที่เลมา
แรง
ทำได้แค่นี้เหรอ
บูแล้วว่ะเท่าไหร่
เออ
อืม
เซคันเช็ค นี่อะไร
อืม
ไม่บูแล้วว่ะ
15,000มึงก็ได้หนึ่ง
ตีแวนการ์ดเช็คข้างหลัง
โชว์อยู่ว่า
เป็นบวก15,000
ไม่โดนหรอก
ทำได้แค่นี้เหรอ
18,000 33,000แวนการ์ด
ขอมือไป
โอเค จบกันตรงนี้ หิว
เอ๋
ทำได้
อะไร final turn อีกแล้ว
ตัวนั้น
ก็เลย อะไรวะ
โซชาร์จ
เขาหนึ่งตัว
โซ
มันโผล่อะไรสามใบ ไม่ได้ก็ไม่
คิดว่าคอ
ตีสี่สองรอบ
เข้าโซ
เข้าโซ่
เสร็จ
นั่นจั่ว
ตีตีกับตี
นานไหมไอ้เหี้ย
ไม่งั้นคนราชมาหายไป
ดีว่า
พอร์โซนาอะไร
ตีเฮียนี่
เดี๋ยวลุงกลับมา
20,000
ลากออเดอร์มาเล่นจากหลุมได้
เอา เอามาเจอยังไง
จั่วหนึ่ง
แต่ละใน ไม่น่าทำก็ไม่น่าชนะโลก
เออเอาเรื่อง
ยังหรอก
ยังเหรอ
ยังไม่จบหรอก
เล่นออเดอร์ มีเล่นธรรมดาจากมือสมบัติเป็นนี้ จั่วหนึ่ง แล้วก็เอฟเฟกต์ขุนกระป๋องในหลุม
โอเวอร์ทิกเกอร์
ข้อหนึ่งชุบได้
เอาเรื่องมา ไม่มี ดูได้
เราจะสร้างโทเค็นได้3ตัว
ดูได้โบย
นี่ตีก่อน
ทำไมกูไม่
บวกตามออเดอร์ไปละ2,000บวก10,000เนาะ
ทำไมกูไม่คุณคณะต่างโอซีไว้
เป็น33
28 38
ต่อ38ครับผม
25,000
ห้า ง่าย
โลกมันจะแบบนี้
บ้านะอย่าโมด้วยว่าตาย
โนกา
เฮ้ยตีติด
เรียนแล้ว
เกม
มีนี่หว่า
ตอนนี้ตีบอกว่ามีออเดอร์มีเซตออเดอร์ในออเดอร์บวก10,000เป็น20,000 30,000 45,000
ตายสอง สองสาม
ไม่ตาย พออยู่พอดีเลยสองไม่ติดอะไรทีละสองจับอยู่ไม่ติดเลย
นี่เลกิตี้คัตบันหนึ่ง
เอาตัวนี้ออกมา
จับอยู่ทำไม
ทิ้งมือหนึ่งใบ
นี่ครับ
เรียก Shadow Token ได้2ตัวนะ
ผลพลัง
อย่างนี้ นี่ตาย
คงเลย
ไอ้
ตัวนี้โดน retire เรียกโทเค็นใหม่ได้ตัวหนึ่ง
ประตูแปด
แล้วก็ตัวที่เกิดใหม่ได้บวก5,000ด้วย
ถ้าเปลี่ยนมันให้คนหัวลอยได้
แล้วก็เลกิตได้บวกอีก10,000
โนกา
ทวินได
อันนี้ต้องกดไปสามไอ้กดไป
ดาเมจ
เข้าไป
เก็ต
3กับ30,000ของสาม
เจ
โกงด้วย
นี่เลนเท่าไหร่ครับเนี่ย20,000 40,000 50,000 50,000กับ45,000
เสียบไปแยกกัน
แรงเหลือเกิน
ถ้ามีออเดอร์เกสาอีกใบหนึ่งก็
ก็แรงกว่านี้แต่ว่าไม่มีแล้วนะ